โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อ้าวเหรอ
เกม Farming Simulator 19 นะครับผม นี้อยู่กับพี่บอยเหมือนเดิมนะครับผมนะ
โอ้สวัสดีครับ
ครับผม นี่เราจะไปขนดินกันเนาะ อันนี้พี่บอยเปิดคลิปยังเอ่ย
ยังเลยครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวผมรอพี่บอยเปิดคลิปเนาะ
อาได้ครับ
เดี๋ยวเรามาชมรถก่อนอันเดิมครับผมนะจิก้า36หลอกปอกเปิด
<chuckles> ทะเลาะเปิด
ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไปทำกระบะใหม่เนาะ <laughs> สนิมนิดเอาเรื่องเลย อันนี้ก็ยังขายนะครับ สนใจทักได้ สวยๆเนียนๆ เรามาดูเครื่องกันก่อนนะว่าเครื่อง
ก็ มาอยู่ในเกม Farming Simulator 19 นะครับกับช่างพลของเรานะครับทุกคนช่างพลอยู่อีกนู่นนะครับยกหัวรอแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีแล้วนะครับช่างพลนะครับผมนี่สามารถรับทำรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับทำรถคันนี้ก็เป็นงานของช่างพลเลยนะครับงานเนียนๆมี UV ที่หัวนะฮะ ระบบเงานี่แบบสมจริงเลยนะรถทุกคน รถค่อนข้างจะเงานะฮะไม่เหมือนทำที่อื่นนะครับทำที่อื่นอาจ บางคนไม่ได้ใส่ UV นะครับหัวเก๋งไม่เงานี่นะฮะสามารถเปิดประตูได้นะทุกคนไม่ใช่เปิดได้แค่ฮีโน่รุ่นเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีซูซุนะครับอีซูซุนี่เปิด โอ้โฮภายในเขาสีดำนะสวยนะสวยนะ
นี่ครับ เปิดหน้าด้วย
โอ้เปิดหน้าได้อีกนะฮะอีซูซุน่าจะเป็นคันแรกของใน Farming Simulator 19 นะครับทุกคน
ใช่แล้วครับผม
นี่
นี่แล้วก็เป็นเครื่องครับผม
โอ้โชว์เครื่องได้ด้วยนะครับยกหัวเก๋ง นี่นะครับทุกคนก็ ช่างพลนี่ก็ถ่าย ยูทูบเหมือนกันนะครับผมทำยูทูบนะครับก็สามารถไปติดต่อนะครับ LP ลุงพลนะครับทุกคน นี่เดี๋ยว เอาเรื่องวางหัวแล้วนะครับผมนี่พร้อมแล้วนะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BB Gamer แล้วก็ LP ลุงพลด้วยนะครับ
ครับผม
อา พร้อมแล้วนะครับเราก็วางหัวเก๋งเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาหา ทักมาทางเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะส่ง ติดตาม อา
บีบแต่นิดนึง
บีบแตรนิดหนึ่งครับผมเดี๋ยว
บีบแต่ขอทางบีบแต่ขอทางหน่อย
<chuckles> อา ใช่ๆครับผมเฮ้ยโอ้โฮ รอลงทันทีนะครับไม่ขึ้นเลยนะทุกคนอา
นะครับก็
ตาม
มองภายใน
ช่างพลไปนะครับ
ตรงนี้เบาๆเด้อทางโค้ง
ได้ๆครับผม โอ้ข้างๆเขาขาย สวนนะทุกคนมีแบบอันนี้ไม้ด้วยนะขายพวกต้นไม้
อืม
โอ้ map นี้ทุกคนลองดูเลยนะโอ้โฮดูเนี่ยทางเข้านะครับทางเข้าจะทำทำไมอย่างงี้นะครับโอ้โฮ
<laughs>
ทำลำบากนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมจอดรอพี่บอยก่อนเนาะเดี๋ยวพี่บอยมา
ใช่ใช่ครับผม โอ้โฮโอ้โฮ
โอ้ยตีวงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมนะ
โอ้โฮ โอ้โฮตีวงยากมาก ต้องโยกเลยอะคนตะกี้คนได้โยกไหม
<laughs> โอ้ ไม่พี่ผมรอบเดียวเลยตีโค้งโค้งเดียวจบเลย
โอ๊ยรอบเดียวเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับงานฝีมือมาแล้วนะครับอุ๊ยๆการเด้งด้วยนะครับอาพร้อมแล้วครับผม
ไปครับผม
นี่นะครับคนอยู่ข้างหน้านะทุกคนเป็น Isuzu ก็สุดในฟาร์มเช่นกันนะครับสามารถเปื้อนได้ด้วยแล้วก็ทะล็อกปอกแปก ได้หมดนะครับทุกคนแล้วก็บางคนขยับรถขนาดนี้แบบจัดเต็มนะครับ เปิดฝาข้างก็ได้นะครับเปิดโชว์หน่อยได้ไหมครับผม
ไปเลยนะครับ
เปิดข้าง อานี่เป็นไงนะครับทุกคน
อ่า
สามารถเปิดข้างได้นะครับแหม กดมุกผิดอยู่เรื่อยเลย
<laughs>
<chuckles>
โอ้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 ขึ้นข้างล่าง
อ๋อเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายครับทุกคน โอ้โฮคนขึ้นฟุตบาทไปแล้วนะครับเราต้องค่อยๆนะครับ นี่โอ้โฮมีแบบลูกศรนะ map ไทยนี่ สวยนะครับนี่มีลูกศรตามทางมาเลยนะทุกคนเป็น skin เนาะใช่ไหมเขาต้องใส่
ใช่ครับผม
skin เนาะ
ใช่ใช่
โอ้โฮ
ผมนี่เหยียบแล้วนะผมเหยียบแล้วนะ
โอ้โฮเหยียบแล้วเหรอ
เหยียบเลยครับเหยียบเลยจังหวะเนี้ย
นี่100แล้วนะครับ
โอ้ทิ้งห่างแล้วอะ
ตามรถ
ทิ้งห่างพี่บอยเลยอะโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โฮ เหยียบจัดเหมือนกันนะครับผม
เอาเรื่องครับเอาเรื่องใช่ครับ
ทางโล่งเลยนะ รถไม่มีเลยเนาะ
ใช่ครับผม
เราต้องเปิดรถไหม
พี่ได้เปิดไหมอะ
ไม่ได้เปิด <chuckles>
เอา <laughs> ถึงว่า เปิดเลยเปิดเลย
โอ้เขาก็วิ่ง
มันมีรถ
บ้านเดียวกับเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮข้ามอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ ทางได้ด้วยครับโอ้25ตันแม่ลูกนะ
ของผม
ถือว่าค่อนข้างครับ
30เอ้ย3,000นี่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้พี่ของพี่ดูเป็น25ตันอีกอะ <chuckles>
อ้าวเลขไม่ตรงกันซะแล้ว <laughs>
<laughs> เลขไม่ตรงกันเสียแล้วลูก8ตัน
ไปไป
แม่ 17ตันนะครับหนักไปไหนนะครับทุกคน เอาเรื่องนะครับเดี๋ยวเราดูรถเราบ้างนะครับจะประมาณกี่ตันนะครับทุกคน โอ้โฮวิ่งกันไวน่าดูนะครับทุกคน แล้วก็ทางค่อนข้างดีด้วยนะครับ
เป็นหลุมเนาะ
เลยทำความเร็วได้ใช่ครับผม Grader น่าจะปรับดีมาก
ใช่ใช่
<chuckles> ครับ ใช่ครับผม
ครับหันหน้าเข้าหากันด้วย <chuckles>
ตัวทีเนาะตัวทีเนาะ เนาะ ตัวทีนะฮะ เรียบร้อยนะครับทุกคนเราก็ทำการใส่ดินนะฮะครั้งแรกเลยนะครับที่เอามาขับคันนี้นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้
ใช่ครับผม
แล้วก็ฮะวันนี้มาฮีโน่สาวกฮีโน่กับสาวกอิสุนะครับ
อือฮึ
รถใหม่ทั้งคู่นะครับทุกคน อยากให้เล่นแนวไหนนะครับสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราทำให้เล่นนะครับทุกคน
กลางปีขนดินนะครับเพราะยังไม่ได้แก้ <chuckles>
โอ้ <laughs> เรียบร้อยนะครับใส่เสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้
นะฮะสามช่าไปเลยนะครับทุกคนสามช่าขึ้นบ่อนะครับ เผื่อรถมีใครขับรถลงมาในบ่อนะ <chuckles> จะได้ยินเสียงแตรนะครับ
ใช่ครับผม
<chuckles> โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮความหน่วงครับ
โอ้หนักหนักจริงครับดูดิ ขึ้นได้ไหม
โอ้โฮบอกขึ้นได้ไหมแต่รถไปชิลเลยนะ
โอ้ย
โอ้โฮรถนี้
โอ้นี่ก็อืดอยู่นะครับเนี่ยจริง
โอ้โฮอืดเนาะอืดนะขึ้นยากเลยอะ
โอ้ผ่าหมากเลยแล้วกันครับ เผื่อรถไหล โอ้เอาเรื่อง
อื้อฮือ พอเอ็งเปลี่ยนการ์ดจอมานี่รู้สึกแรงขึ้นไหม
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ลืมเลย ทำอะไรสะดวกสบายเยอะ
ป๊าด เนาะ
ใช่
เจอของดีแล้วอะ <chuckles>
อืม
เดี๋ยวเปิดกระจกสักหน่อยนะทุกคน เหงื่อออกนะครับ ความเย็นเย็นไม่พอแล้วนะครับอย่างงี้นะ
แอร์พังอะดิ <chuckles> แอร์พัง <chuckles>
<chuckles> อ๋อแอร์ไม่พังก็เหนียวมือเลยอะขึ้นมาสูงจัดครับบ่อสูงจัด
อืม มีหน่งมีอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะเป็นที่ map เนาะ
อาใช่ครับผมเป็น
map มันใหญ่ object เยอะ ประมาณนี้ ในขนาด 3.60 ผมยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ
โอ้โฮ มีหน่วงเนาะป๊าด
ขออนุญาตแซงเด้อ <chuckles>
ขออนุญาตแซงขออนุญาตแซงนะครับ
โอ้ทางโค้งต้องเบานะครับเดี๋ยวแหกโค้งอีกไม่ได้ไม่ได้
อา เราขออนุญาตแซงครับแป๊บนี่เลยนะ
โอ้โอ้
อาปาดครับปาดแฟ้บโอ้โฮเป็นไงนะทุกคน
ทางโค้งต้องใจเย็นๆ
โค้งนะครับ ทางโค้งเหยียบตรงอีกรถวิกเตอร์นะครับไม่มีความแรงนะตอนนี้นะทุกคน
โอ้โห มาแล้วจ้าวิกเตอร์ไฟแดงวะเนาะ
เอออืดเลยนะครับอื๊อเอ๊ยชนตูดเขาอีก
ผ่า ไฟส้มมาแล้วพี่ไฟส้มแล้วไฟส้มแล้วผ่า <chuckles>
โอ้ โอ้มีไฟด้วย
อ๋อไม่มีไม่มี
อ๋อผ่า
<laughs>
อุ๊ยถึงสี่แยกอ้าวสี่แยกไม่ได้เลี้ยวไปทางนู้นเหรอ
มาพี่เราผ่านหมู่บ้านได้
โอ้โอ้ผ่านหมู่บ้านนะครับโอ้อันนี้เราผ่านสี่แยกมาเลยนะครับทุกคน ป๊าดเอาเรื่องนะ
เราต้องวนรถ
วนยังไงเนาะ
นี่แหละพี่เดี๋ยวเราวนตรงนี้
อ๋อ โอ้ลูกศรตัวเบ้อเริ่มเลยอะ มันนูนขึ้นมาอย่างใหญ่เลยอะ <chuckles>
แนวเลี้ยวซ้าย
โอ้เลี้ยวทางนี้นะ อ้าวลืมไปแล้วนะตอนแรก
ผมจะไปถ่ายรูปตรงไหนดีเนาะ
อ๋อใช่ๆ
ผมหามุมถ่ายสวยๆไม่เป็น
พี่ก็หาไม่เป็นแต่พี่ถ่ายไปแล้วไง <chuckles>
อืม ยังไม่ได้ถ่ายเลย
แต่ตอนนี้ต้องถ่ายคู่เนาะ
ใช่ใช่ ก็ได้อยู่ครับไม่แรงมาก
ครับผม28 frame rate <chuckles>
ผมไม่ได้เปิดเฟรมดูเลย
ไป <unintelligible> โอ้แต่เราถ้าเราเปิดเฟรมดูจะดีเนาะ
ใช่ใช่
พี่รู้เลยว่าถ้าขึ้น frame rate อยู่28 30เงี้ย รู้เลยคลิปเป็นสภาพยังไง
โอเคครับมาถึงหน้างานแล้ว
อันนี้เราหนีบอตเลยนะครับทุกคน
ทุกคน
หนีรถบอตนะป๊าด
เลี้ยวซ้ายครับถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ถึงแล้วนะครับทุกคน หน้างาน วิ่งสัก2เที่ยวเนาะ
ได้พี่ได้ รถจะดับอ้าวไปดิ
<chuckles>
เอ้า อย่าไม่ไป
อ้าว โอ
สงสัยคัดลื่น
้ โอ้ตีโค้งด้วยนะทุกคนตีโค้งตีโค้งนะ มีเติมออโต้คาร์ด้วยนะครับเอาเรื่องนะชื่อเติมด้วยนะทุกคน <chuckles>
นี่ครับทางค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ
โอ้ช่างฝนแบบขับรถแบบเซียนเนาะ เลี้ยวโค้งพอดีเลยอะ
โอ้รถจะดับอีกแล้วโอ้โหช่วงล่างผมนี่ แหนบนี่ติด อุ้ย
โอ้
ขึ้นได้ไหมนี่
ติดเลยเหรอ
ขึ้นได้ไหมนี่ ล้อผมฟรีอ่ะโอ้โหดูควัน้
โอ
โอ้ยควัน
<chuckles>
ไหวไหมนี่ อุ้ยเอาเรื่องครับแค่ขึ้นเนินตรงนี้นะ
โอ้สมมุติว่าเราเข้าทางนี้ได้ไหมเนี่ย
ทางไหนพี่
อ๋อไม่ยกให้เรานะครับทุกคน
ใช่ใช่
รปภรปภไม่ยกให้บอก ไม่ใช่ทางของสิบล้อว่างั้นนะครับ
ใช่ครับผม <laughs> ทางสิบล้ออยู่ข้างหลังไปเลยไอ้หนุ่มบอกงี้
<chuckles> <chuckles> โอ้โฮดู
โอ้ยมีเป นอนด้วยใครเข้ามาผูกเปนอนเนาะนี่
โอ้ โอ้มีเปลด้วยมีเปลด้วยโอ้โฮอย่าง
เออ
สุดเลยนะครับทุกคน นี่ๆโอ้โฮวิกเตอร์ก็ไปได้ไหมไปได้ไหม
หักเลี้ยวหักใหญ่นะฮะ
โอ้โฮทางแคบมากเลยนะทุกคน
ใช่ครับนี่ไปตีวงเข้าหน่อย
โอ้โฮมีเปลจริงๆด้วยนะครับแอบนอนสั้กตื่นหนึ่งดีไหมครับทุกคน
โอ ไป ไปเกือบหงาย ได้ป่ะพี่บอยมาได้ป่ะ
ได้ๆครับผมโอ้แต่มาลำบากเลยอะ
ใช่ครับ
ต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวปลอมหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่า
<chuckles>
โอ้ผมเข้ามาได้แล้วเด้อ
โอ้เซียนแท้เซียนแท้
ผมน่าจะ ต้อง ถอยหลังเข้านะครับ เอวอ่อนอีกแล้วจังหวะนี้ ได้ไหมประมาณนี้
อาได้ครับผมดำเลยครับผมพอดีเลยนะครับระวังดำโค่นนะเอียงนะครับรถเอียงหน่อยหนึ่ง โอ้โฮสวยนะทุกคน สวยมากเลยนะครับ นี่กระบอกนี่ยังใจเลยนะทุกคน
ครับ เออ ครับ นี่เราจะถอยลงนี่เลย
อาถอยลงนี่เลยนะทุกคนรถแรงนะครับไม่กลัวด้วยนะครับนี่ ถึงที่น้ำแล้วนะครับ
โอ้ยกันชนผมจะหายไหมเนาะ
โอ้โฮ รถไถบอกว่า ถูกใจยกนิ้วโป้งให้3นิ้วเลยนะทุกคน อ๋อไม่ใช่นะครับ2นิ้วนะครับทุกคน
<chuckles>
<laughs> บอกหวานบอกหมูบอกหวานเลยครับถอยลงไปตะกี้บอกหวานรถไถบอกรถไถไม่ต้องดันนะครับ
<chuckles> แรงอยู่แล้วนี
นี่ อา
่
โอ้ขึ้นได้ด้วยนะทุกคน แต่รถใหม่ถลอกปอกแปกหมดเลยนะครับ
โอเค
<chuckles> โอ้โฮน่าสงสารรถใหม่เหลือเกินนะครับบ้านนี้น่าจะใช้กันจริงๆนะทุกคน
<chuckles>
<chuckles>
อันนี้ใช้งานเน้นใช้งานครับผม
อาเน้นใช้งานด้วยนะครับคันนี้นะ
โอ้ล้อฟรีครับล้อฟรีเลย
โอ้โฮ
ปังปังปังตายตก <chuckles>
<chuckles> น่าจะมีเสียงเนาะ
ใช่ใช่ อุ้ยอ้าวรถดับ
วันนั้นเจอยืด เจอเสียงครับ เจอเสียงฝาท้ายตกเป็นรถทหาร ใครอยากให้เล่นคลิปแนวไหนนะฮะสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนโอ้โฮแล้วดูทางนะครับดูทางออกนะครับทุกคนรถพ่วงเราจะโดนไหม โอ้โฮดีนะพ่วงลงไปทางนู้นก่อนนะครับ ไม่โดนนะครับเฉียดไปนิดหนึ่งนะครับ
เอา เอาเรื่อง
แบงค์20รอดไม่ได้แล้วกันนะครับทุกคนตะกี้นี้ แหม่ คุยเกินหั้นนะ <chuckles>
<chuckles> โอ้ยนี่ก็เลี้ยวออกลำบากนะเนี่ยเดี๋ยวขูดมากเลยนะกำแพงเนี่ย
โอ้ใช่ ใช่ๆครับนอนคนละตื่นไหมเปลอันเดียวกัน <chuckles>
อืม ต้อง เซียนนิดนึงนะครับทางนี้
อาใช่นะครับทุกคน
ไม่เซียนนี่รถขูดเลย
ค่อนข้างแคบ ใช่ครับผมค่อนข้างแคบเลยนะครับ ไม่แนะนำให้รถพ่วงมาเลยนะโอ้โฮ
โอ้ แนะนำมาแม่เดี่ยวดีกว่านะครับ
ใช่ครับผม
ไปได้เวลาซิ่งยาวแล้วจังหวะนี้
เกน้ำมันยังเยอะอยู่เลยนะครับทุกคน
เต็มถังครับเท่าแก่เติมให้เต็มถัง
โอ้
รุ่นนี้น้ำมันน้อย
นี่ลด อีกขีดหนึ่งนะเออกินน้ำมันน้อยเนาะรถจริงก็กินน้อยมาก
แหมเหยียบไม่คิดชีวิต
โอ้ เข้ามาทางนี้นะครับทุกคน
เอาไปไหนพี่บอยไปไหนอะ
อ้าวโอ้โฮเห็นรถโม้ปูนนึกว่าท้ายรถเอง
<laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โฮ
โอ้เดี๋ยวผมจอดรอพี่บอยก่อนนะครับคนดู
อะไรเนี่ยต้องตรงไปเนาะ
ใช่พี่
อืมโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป ยูเทิร์นข้างหน้านะครับถอยหลังน่าจะถอยลำบากแล้วแล้วก็รถเลี้ยวมาด้วยนะครับผม
ขึ้นสะพานแล้วครับ
โอ้โฮขึ้นสะพาน เอาเรื่องโอ้โฮโดดเป็นไอ้กบเลยนะครับทุกคน
นี่ครับเราจะเห็นไซต์งานตรงนี้ด้วยนะเอาไว้สร้างตึกนะครับผมนะ
อาใช่ครับผม
เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมาครอบกันนะครับผมนะ
เดี๋ยว อาใช่ครับผม
โอ้หนูเขามีทางลงให้รถอยู่แล้วนะ
นี่เลยนะครับ อาใช่ๆ
เลี้ยวขวาด้วยครับพี่น้อง
ได อามีทางลงนะครับทุกคนโอ้โฮเป็น โฟร์แมนคุมงานด้วยนะครับน่าจะดูรถ ปรับ พื้นที่อยู่นะครับทุกคน อาถอยไปแล้วนะทุกคนโอ้เดี๋ยวเราถอยหลังรถ เราเลี่ยงก่อนนะครับสักหน่อยนะทุกคน
ผมว่ารอบนี้น่าจะได้แล้ว
อา ได้หรือเปล่านะครับทุกคนเราลงไปดูหน่อยนะครับโอ้โฮสวยงามแล้วนะครับทุกคน โอ้ฟรีนะฮะดูรถนะครับฟรี ป๊าด ระวังเผาขาดเด้อ <chuckles>
นะครับรุ่นนี้แรง
รถฟรีบ่อยนะครับทุกคน
พังไม่กลัวกลัวไม่มีตังค์จ่ายดิ อ้าวดับ
<chuckles> อ้าว <chuckles> โอ้สงสัยรถน่าจะเหนื่อยนะครับดับบ่อยเลยนะทุกคน
บ่อยเกินมาแล้วนะคนดู โอ้ เทเลยแล้วกัน
โอ้โฮมีแบบเปื้อนเยอะด้วยนะ ขับรถไม่ล้างเลยอะ อื้อฮือสวยงามนะครับทุกคน
อ้าวดับ
อ้าวดับอีกแล้ว
โอ้ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปสักครู่นะครับผม
<chuckles>
พี่บอยยืนเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยพี่ แหมนั่นแหละนั่นแหละ
อาพรีเซนเตอร์นะครับ เอาเรื่องครับผม
เอาเรื่องเอาเรื่อง ขอหลายๆมุมหน่อย <laughs> แม่ติดรปภด้วย
อ้าว รปภอยากออกกล้องนะครับ เอาเรื่องนะทุกคนตอนนี้นะโอ้
เดี๋ยวพี่บอยเอาเข้ามาได้เลยพี่เดี๋ยวผมไปเทฝั่งนู้นนะ
ดำไป เรียบร้อย อ๋อ
ผมจะลองถอยลงน้ำเลยครับไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ โอ้น้ำไม่ลึกมากโอ้เข้าท่อเข้าท่อ ได้ไม่ได้ไม่ได้ มานี้
โอ้
อ๋อดับ ไม่ใจจะดับอย่างเดียวเลยหัวหน้า
ใช่ครับผม <chuckles> รถ36เฟืองไวด้วยนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะดับง่ายนะครับ
อ้าวติด เอาเรื่อง
โอ้ลูกล้อลอยเลยนะทุกคน อาดำเลยนะครับ ใช่ๆครับผม
ล้างให้มันไม่มีดินนะครับผมนะถึงจะมันมีรอยสนิมเขอะก็เถอะ <laughs>
อาใช่ครับโอ้ตรงนี้เขาขายพวกต้นไม้เนาะ ป๊าด สวยงามครับ อันนี้ก็กำลังจะสร้างอะไรไม่รู้นะทุกคนอันนี้ก็ตอกบันจันทร์นะครับน่าจะสร้างตึกสร้างอะไรแล้วนะทุกคน อันนี้ก็มีวัดด้วยนะโอ้โฮวัดองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรา ขับรถไปเที่ยวในวัด
อ่า
กันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปในวัดกันดูนะครับ ว่าวัดนี้จะสวยหรือเปล่านะครับโปรดตามติดตามด้วยนะครับผม
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้กันนะครับผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ ก็ฝากคนดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค์กันด้วยนะครับนะแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่บอยด้วยนะครับผมนะ BB Gamer
โอ้ ขอบคุณครับ
ใจทำรถก็ เฟซได้เลยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
อาครับ